ว่าจะเอารถไปล้างที่ทำงานสามี ไปแล้วมันเต็ม เขากำลังล้างอยู่ ก็เลยขับเล่น สามีแวะมาซื้อปลาค่ะ ซื้อปลาแซลมอน รถคันเล็กๆค่ะมินิ ทุกอย่างใช้เป็นคอมพิวเตอร์หมดเลย วันนี้มีแดดนะคะ 6 องศานะคะอุณหภูมิ หิมะแบบละลายแบบจนเป็นน้ำอะเต็มไปหมดเลย กลับมาบ้านก็มานั่งที่ระเบียงบ้านค่ะ 6 องศา วันนี้ออกไปขับรถน่ะเห็นพวกทหารจากนอร์เวย์เขาจะผ่านเข้ามาในสวีเดนค่ะ เขาจะมีการร่วมฝึกร่วมกัน แต่เขาไม่บอกว่าที่ไหน เข้าสมาชิกนาโตเราก็ต้องฝึกรบร่วมกันนะคะ รถทหารยาวเหยียดเลย บ้านเราอากาศร้อนมากๆนะคะ เห็นข่าวไฟไหม้ โรงงานไฟไหม้รถกลางถนน เพราะมันแดดเกิน เหมือนโลกมันร้อนน่ะ โลกมันเดือดน่ะ ภัยธรรมชาติมันเกิดได้ทุกที่นะคะ ทางสหรัฐอเมริกายิ่งเป็นทอร์นาโด เป็นพายุ มันก็จะมีน้ำ ที่จีนก็มีน้ำ หลายๆประเทศก็เกิดแต่อะไรนะเขื่อนแตก สิ่งน่ากลัวที่สุดเลย ภาวะโลกร้อนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ขึ้นอยู่กับภูมิภาคของแต่ละประเทศ อย่างไต้หวันญี่ปุ่นก็เสี่ยงกับการแผ่นดินไหว ทางเอเชียเราก็จะร้อนร้อนแบบระหุจริงๆ เขาพยากรณ์อากาศโลกนะคะ เขาบอกว่าเอเชียเนี่ยจะรับบทหนักมากกับภาวะโลกร้อน อาจจะยาวนานไปถึง 5 ปี อุณหภูมิจะเฉียด 50 นะคะ เขาประมาณเรื่องอุณหภูมิโลก เอเชียเราจะหนักกว่าเพื่อนเลย ผักนี้ก็คงปลูกไม่ได้ ปลูกยาก ทุเรียนก็อาจจะเสียหาย สุดท้ายก็ค่าใช้จ่ายแพงขึ้น ผักผลไม้แพงขึ้น ก็เตรียมตัวรับมือไว้นะคะ ไม่มีอะไรค่ะวันนี้มานั่งเมาท์มอยหลังเลิกงาน พรุ่งนี้หยุด1วัน เพราะว่าจะเอารถใหม่มินิของเราไปนอร์เวย์ค่ะ ไปเช้าเย็นกลับ ไม่ได้ไกลค่ะ ขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆ เราก็จะเอาไปลองดู วันนี้กุญแจเสียไป1ดอก ต้องเอาไปให้ศูนย์เขาซ่อมในคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะระบบของมินิมันจะคล้าย BMW เป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย